ไปไปบัวลอย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ด
อย่า อย่า
บัวลอยจะเพื่อน กอไก่ บัวลอยมันมาจากไหนใครรู้บ้างไหมคือที่แค่หนึ่ง บัวลอย
อ๋อยหูจะแตก
โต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 
แตกหูแตก
ตกรถด้วยครับ อุ้ม
คืออะไรตรงนั้นเลยเหรอเอาได้ดิ
ลงไปฆ่าขวดตกรถอีกแล้วกู
อีกแล้วเหรอพี่หลอง
ก็รถยังไม่ได้ชนอะไรเลยกูตกรถอะมึงคิดดูเอาแล้วกันไอ้บัส
ไอหมีถอยหมีถอยหมีถอย
มองไม่เห็น
ถอยถอยถอยจะยืนข้างคุณสวยถอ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 ยเออ
จะมายืนข้าง
ถอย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 เลยถอยเลยถอยเลยจะยืนข้างคนสวยถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะเปิดยังอะข้าวจะหมดแล้วข้าวจะหมดแล้ว
เออเออไปเปิดได้ไหมจะตุยแล้วจะตุยแล้วไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 ร้องเพลงครับ
ไปสุดท้ายแล้วไปเลย
ไปไปบัวลอย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ด
อย่า อย่า
บัวลอยจะเพื่อน กอไก่ บัวลอยมันมาจากไหนใครรู้บ้างไหมคือที่แค่หนึ่ง บัวลอย
อ๋อยหูจะแตก
โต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 
แตกหูแตก
เอาให้สุด อยู่ที่เรือนจำ เอา เอาสิครับ
โอ้ยหูจะแตก
แบบเนี้ย
เหมือนกันลุงลุงผมโดนเหมือนกันเพื่อนตัวเองนั่นแหละล้วนๆเลย เดินล็อกเหรอเดินล็อกเหรอไหนเดินล็อกไปไหน เดินล็อกไปไหน เดินล็อก เดินล็อกเดินล็อกเดินล็อก นี่นี่เหลือ สวยเหลือเฮ้ยเหลือ
เหลือล็อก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 
ไอ้ล็อกวิ่งหนีเก่งจังวะเฮ้ย
ใส่เกาะหรือเปล่าใส่เกาะหรือเปล่า
ใส่เกาะปะเนี่ยใส่เกาะ
เอาเจ๊เหรอเอาเจ๊เหรอเอาเจ๊แก๊งเหรอฮะเอาซอเหรอเอาซอเหรอเอาซอแก๊งเหรอ เอาซอเหรอเอาซอเหรอเอาซอของแก๊งเหรอ ได้นะคนนี้ทำไม่ได้นะพูดก่อนพูดก่อน ได้เลย
เราใส่ซอเราใส่ซอ
ต่อยซอไม่ได้นะ
โรงพยาบาล
ได้เลยครับเล่นเลยครับ
A few moments later.
เอาเราเปลี่ยนชื่อแก๊งกันแล้วเหรอ เป็นแก๊ง โอ เค โอ พี กันแล้วเหรอ
โอ พี หรืออบอบเนี่ย
โอเคโอปป่ะพี่
โอเคออฟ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  ออฟออฟ
อาจารย์ อาจารย์บัคครับ อาจารย์สตาร์บัคสวัสดีครับ อาจารย์
เบาเบาไม่พักเลยนะมึงยังไม่พักเลยนะ
พี่นิกกี้ผมขอคุยด้วยหน่อยครับ
สอนอะไรได้หมีมัน
ว่าไงว่าไงพี่หลอง
ตอนนี้ฟังบีแบ็กผมไม่ได้ติดอะไรละ
อ่ะ
แค่สภาเดี๋ยวผมจะคุยให้เขาปิดช่องโหว่เรื่องตรงนี้ไปไง
ได้สบายได้หมดเลย
เดี๋ยวผมจะคุยให้เขาปิดช่องโหว่ตรงนี้ไป
คือถ้าคือถ้าส่วนตัวถามว่าฝั่งนู้นมันน่ารักไหม มันก็โอเคนะ
ใช่อ่าไอเรื่องฝั่งนู้นมันไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
พี่ นิกกี้แต่ว่าสภามันยังมีช่องโหว่ไงผมเข้าใจแล้วว่าเป็นเมืองใหม่ก็ช่วยๆกันปิดช่องโหว่ไป
จริง ๆ มันถ้าเอากันตรงๆ มันก็คือการช่วยเหลือมันถามว่าเป็นเหลี่ยมไหม คนปกติใครจะทำ
ใช่
เอางี้แล้วกัน เจลเจลฝั่งนู้นมาปุ๊บให้เขาให้เขาหลุดทั้งที่ทำอะไรไม่ได้นะ มี cooldown นะเพื่ออะไร
ใช่ ใช่
วัตถุประสงค์มันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะ
ปิดช่องโหว่ไง
คือไอ้การใช่
เดี๋ยวผมตีแก๊งหน้า
ใช่
กูเจลออกมาแม่งสามคน
ใช่
พวกที่เหลือก็ติดไปเลย
นี่ถ้าแหก cooldown cooldown ได้ก็จบเลยนะ ถ้าสมมติว่ามีการแหก cooldown ได้คือสามคนนั้นที่โดนเจลออกมาคือโดนเรียบร้อยนะ อุ้มลอยน้ำเลยนะ
ใช่
ถ้างั้นน่ะ
ปัญหาเยอะ
แปลว่าเราวนหมด loop ไอ้วนโรงพยาบาลกับคุกกันเนาะแล้วก็พักเจ็ดวันใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วก็น่าจะโดนต่อทรงนี้
ผมว่าไม่มีใครเล่นกับเราอะ
นี่ไงไอ้แก๊งนี่ไงฮาเล่เห็นเห็นเห็นมาหลายรอบอยู่นะฮาเล่อะเหมือนอยากอยากอยู่นะ
อ้าวน้องยังไม่เล่าให้ฟังเหรอ
ว่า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 ไม่ว่าว่าว่าไงว่าไง
เมื่อคืนมาไปเปิดบีแบ็กอยู่วะ
อ้าว ไอฮาเล่นี่คือแก๊งอะไรเป็ดซิ่งเหรอ
เป็ดเป็ดไง
อ้าวเหรออ่ะเรียบร้อยถ้างั้นก็จบ แปลว่าก็คงเราก็คงเหงากันไปอีกเดือนๆอ่ะทรงเนี้ย
ใช่
แต่มันก็ต้องเริ่มเก็บไอ้พวกแบบ ไอ้ของที่จะเตรียมขึ้นอาวุธ เพราะว่ามันเราไม่รู้ว่ากี่ชุดไงต่อหนึ่งคนอ่ะอันเนี้ยหนักหน่อย
แต่พวกปูนผมมีอยู่แล้วตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา
ปูนปูนมีถึงหมื่นปะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงก็ขึ้น คือคือคือหนึ่งชุดอ่ะ สมมุติว่าหนึ่งชุดมันตีไปยี่สิบ
แต่เรายังไม่รู้ไงว่าของมันใช้เท่าไหร่ไง
ใช่ใช่ก็เลยอยากจะให้เตรียมไว้เยอะไง เพราะว่ายังไงมันไม่ต่ำกว่าสิบแน่ๆ มันไม่ให้ขึ้นง่ายแน่
ใช่
แต่ก็ไม่แน่อาจจะให้ขึ้นง่ายก็ได้อาจจะตีคนละห้าสิบหกสิบทีสิบชุดติดอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
อ่าโอเคไปพี่นิกกี้
ใช่ใช่ใช่โอเคไปไปเยเตอร์นี่คือพิมพ์แอสพาว่ะ
พี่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 เข้ามาหรือเปล่านะ
นี่ไงคนร้องเพลงบัวลอย
โอเคครบแล้วนะครับทุกคน โอเค ก็ story ที่เกิดขึ้นก็ตอนนี้ก็ได้จุดสิ้นสุดลงเรียบร้อยแล้ว เรื่อง story สีสูทนะ ฝั่งดีแบ็กก็เป็นทางชนะไปนะครับเบื้องต้นก็ ต้องถามดีแบ็กดีกว่าดีแบ็กจะให้เวลาโอเคโนกี่วันในการเปลี่ยนสีสูท
กี่วันก็ได้ครับ
อ่าอ่าแล้วแต่สะดวกเขาเลยครับ
อ่า
ผมไม่
นี่แม่นี่คือความน่ารัก
โอเคโนรับรับดีลข้อนี้เนาะ
นี่คือความน่ารักของน้องเห็นป่ะทุกคน
ใช่ไอ้ชโดอ่ะ
เดี๋ยวน้องมันอาจจะหลุดไปบ้าง ก็ถือว่าเราได้เตือนได้อะไรกันแล้วไง เนี่ยถือเป็นเรื่องดี เห็นปะ
เสร็จปุ๊บ
โอ้ยโทษครับ
แล้วก็เรื่องเดิมพัน
อ่าเดิม
ล็อกเก็ตจัดการเลยล็อกเก็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลยก็ได้ครับ
อ่าอ่าผมพรุ่งนี้นะเงินเดิมพันผมไม่เอา
เย็ดเดอร์
ที่ซึ่งจะบอก
อ่าฮะ
ใจคุณหล่อมาก
โอเค เพราะว่าเรื่องการเปลี่ยนสีสูทมันก็ต้องหนึ่งแสนอยู่แล้วแหละ มันก็พอจะหนักพอควรแล้ว แล้วก็ทรัพยากรที่เสียไปอีก
ใช่ครับ
มันค่อนข้างจะหนักแล้ว โอเค ถ้างั้น
ใจเย็นนะครับ
ฝั่งโอเคนกก็รับดีลคนนี้เนาะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่ามันก็เป็นส่วนดีของโอเคโน
โอเคครับ
เมียแล้วเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
ทางก็
ไม่สมควร
story
ชีวิตอยู่ต่อไป
เอาแล้วเอาแล้วโดนแทงอีกแล้ว
โอเคครับ ถ้างั้นก็ story นี้ก็จบลงด้วยดีนะครับ ทุกคนทั้งสองฝั่ง ขอให้จบ story นี้ผ่านไปนะ
หัวอยู่ดิแบ็คเมียอยู่โอเคไหมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เมียเมียยืนอยู่ข้างหลังครับเมียยืนอยู่ข้างหลัง
ไหนวะ
โอ้โหมีผู้หญิงคนเดียวในแก๊งแท้
นันเป็นเมียเขาเหรอ
ๆไอ้นันนี่โอ้โหสภาพ
ไอ้เหี้ยคุณเอาแอดออกไปดิ
โอเค มีอะไร
ดูนี่พี่หลอกพูดยังไง
มีอะไรจะพูดกันไหมครับสองฝั่ง
อ่ะดีแบ็คมีครับ
ครับอ่าเชิญดีแบ็คเลยเชิญ
อ่าก็ผมมาทุกคนเต็มตัว
ทุกคนทำความเคารพ
ครับพวกผมขอโทษด้วยนะครับ ด้วยการทุกอย่างเลยที่ผ่านมาเลย แล้วก็ด้วยวาจาที่ผมหลุดไปด้วยอะไรด้วยครับ ขอโทษจริงๆสนุกมาก
สนุกมากครับ
ขอโทษด้วยเหมือนกันครับ ขอบคุณด้วยครับมันไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรเลยครับ
สนุกครับสนุกมากครับ
รอบรอบรอบหน้าจะให้มันกว่านี้ครับอ๋อหยอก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 
เฮ้ยรออยู่นะรออยู่นะมีคนมีคนรอช้อนอยู่นะ
กว่านี้ครับ
ทำอะไร
หยอกครับ
โอเค
ขอโทษนะครับถ้าทำอะไรผิดพลาดไปขอ
อ่ะอ่ะถามต่อถามต่อ ไอเปลี่ยนสีเนี่ย รวมถึงเสื้อลำลองด้วยไหม
อ่า
เอ่อ
ลำลองไม่ต้องนะครับเอาเอาแค่สีสี
ขอแค่สีอย่างเดียวครับ
ใช่ใช่
ขอแค่เสื้ออย่างเดียวก็
ไป
ลำลองมาใส่เฉยๆพอ
นี่ยังนี่นี่เท่ากับว่าไม่ได้เสียแท็กแก๊งนะทุกคนไม่ได้เสียแท็กแก๊ง เงินก็ไม่ต้องเสีย น้องแม่งให้ไปเปลี่ยนสีสูท
ใส่สบายครับ
ที่โอเคโนะนะครับ
ขอใส่ด้วยได้ไหมครับ
อ่าเฟซบุ๊กเพจโอเคโนนะครับ
ซื้อได้ที่ไหนนะครับซื้อได้ที่ไหนนะ
ที่แฟนเพจโอเคโน
โอเคโนไทยแลนด์ครับ
ไอจีก็มีนะครับเฟ
เฮ้ยราคาบอกได้เปล่าราคาบอกได้หรือเปล่า
ซบุ๊กก็มี
ราคาตามไซส์รับรู้นะ
ไอจีนิกกี้พิมพ์นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับทุกคน โอเคโอเคตรงนี้จบก่อนขอบคุณนะทุกคน
อ่ะเงียบ
ครับเคลียร์นะ
เรียบร้อยเรียบร้อยสบายน้อง
เรียกตำรวจมาเคลียร์
อะไรนะ อ่าโอเคโอเค
อยู่ต่อเรียกตำรวจมาเคลียร์เดี๋ยววอเข้า
โอเคไอไอเรื่องตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปที่ตอนนเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เราเราเคลียร์โอเคต่อโอเคดีแบ็กขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมต้องเคลียร์
ขอบคุณครับดิแบ็คขอบคุณครับขอบคุณ
ไปถ่ายรูปหน้าสภาให้พี่เชียร์
ครับ
ครับ
ไปถ่ายรูปหน้าสภากันไหม
อ่าได้ไปถ่ายรูปหน้าสภาก็ได้
ไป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 ถ่ายรูปไป
เดี๋ยวโอเคโนะเดี๋ยวไปเจอกันที่สอนอต่อเด้อ
โอเคครับ
คนที่นอนอยู่นี่จะถ่ายรูปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แอดครับแอดให้หน่อยนะครับ
เราเราคุย
แอดปลุกให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ เดี๋ยวเตะออกเลย
เราคุยกับเขาเบื้องต้นก่อนสิ
ฝากรบกวนแอดด้วยนะครับ
ครับ
ผมตกรถผมตกรถ
เดี๋ยวไฟสุดท้ายยังชอบเดี๋ยวบัวลอยมาเนี่ย
ผมตกรถ
ชอบเลยชอบเลย
ไฟสุดท้ายเมื่อกี้
ผีทำไมไม่เห็นห่วงเลยวะ
บัวลอยไม่จบเพลงอ่ะ
บัวลอยไม่จบเพลงเลย
บัวลอยไม่จบเพลงอ่ะ
วันนี้ผมกับผมกับพี่ไฟกันมาสามสองรอบแล้วผมแพ้
นี่นี่ นี่ถ่ายตรงนี้
ไหนไหนไหนใครบอกใครใครไหนไหนใครบอกว่าขอแรงๆพี่ขอแรงๆมึงรู้มันนิ้วกูจะหักอยู่แล้วเนี่ย
นิ้วล็อกหมดแล้วครับ
นิ้วล็อกหมดแล้วเนี่ย
อ่ายืนเลยยืนเลยครับยืนได้เลยครับ
เสียงแบบไหนครับ เสียงเขาเป็นแบบไหนขอแรงๆกว่านี้อ่ะ
ไม่รู้ว่ะ แต่จำได้บอกพี่ผมขอแรงๆพี่ผมขอแรงๆมึงรู้ปะเนี่ยนิ้วกูจะพังอยู่แล้วเนี่ยนิ้วชี้กูเนี่ย
โอเคโนขึ้นไปข้างบนเลยครับ โอเคโนขึ้นไปข้างบนเลยครับ รูปถ่ายจะได้เสร็จ
ห่าวครับห่าวแล้ว
ป่าจะไม่มาแล้วเนี่ย
โอโอเคโนขึ้นข้างบนได้เลยมาครับได้เลยได้โอเคโนขึ้นเลย
โอเคโนขึ้นบนเลยครับ
ร้านเสื้อใกล้ที่สุดร้านไหนวะแลนเหลืองใช่ไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เสื้อ
เอาไปซักได้ไหมเอาเอาเสื้อไปซักเถอะ
เออแม่คิดเดินขึ้นหมดแล้วตอนนี้
มึงมึงขยับให้กูหน่อยได้ไหมเพื่อน
โอ้ยวุ่นวายฝั่งนู้นแหละวุ่นวายอยู่ฝั่งนู้นแหละ
สองคนนี้ขยับไปให้กูหน่อยได้ไหมเพื่อน
คือกูก็ไม่มีที่เหมือนกัน
ให้กูมีให้กูมีซีนหน่อย
เร็ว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 เขาพร้อมหมดแล้ว
เดี๋ยวเร็วน้องวัวนอนตายแล้วเร็ว
แขนหายวิ่งออกจากน้ำแล้วแขนหาย
เฮ้ยมึงไม่ทำท่าหน่อยเหรอปอน
แล้วใครผมชมพูผมชมพูไม่หันหน้ามา
ไอ้ใช่เหมือนกู
อ๋อมันไม่มีไม่มี
โชว์โลโก้โชว์โลโก้หน่อย
ไอ้ใช่
โอ้เลื่อนไกลซะด้วย
โชว์โลโก้ให้เขาเห็นด้วยนะ
อัน
เขาเห็นหรือเปล่า
เจ้าอ่ะเร็วๆแถวบนน่ะ
รู้แต่ผมเริ่มมาอยู่ไกลแล้วไง
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีหันหลังหันหลังอีกรอบนึง
อ๋อไม่หันหลังให้อีกโอเคครับ
หรอใจ
นี่เรื่องมาก
อยากได้เหรียญกลับมาจังเลย
ทำไมกล้องช่างเขาหันหน้าเข้าตัวเองอะพี่
แต่กล้องมันหน้าคุ้นๆยังวะ
เออ
แต่กล้องหน้าคุ้นๆนะ
คุ้นมากเลยนะจริง
แต่กล้องหน้าคุ้นๆนะครับ
ถ่ายเซลฟี่อยู่
อัดวิดีโอแล้วนะอัดวิดีโอไว้นะ
อ่าไปดูได้ที่ช่องไหนนะครับอ่า Run In
Run Into Ground ครับ Run Into Ground
Into Ground นะครับ
มีช่องไหนครับ
ถ้าเกิดไม่ขี้เกียจตัดนะ
ฝากช่องมันได้ไหมตรงเนี้ยฝั่งผมก็มีคน stream ฝากช่องมันได้ ได้นะ
ช่องเจ็ดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจเย็น
ค่ายฟ้าครับ
เออเออโอเคโน้ฝากช่องได้เลยครับเผื่อเดี๋ยวพวกผมจะไปตามกันนะ
เดี๋ยวสิข้างหลังหันหลังไว้หันหลัง
เฮ้ยโอเคโอเค
ยังถ่ายกันไม่เสร็จอีกเหรอ
เอาหันหลังอีก
มีหันหลังด้วยเหรอ
หันหลังหันหลัง
หันหลังสิหันหลังสิ
หันหลังโอ้ยไม่อยากจะโชว์โลโก้เลยอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยขอขอ
กูกูใช่ถอดกระเป๋า
เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเดี๋ยวขอขอไปเปลี่ยนโลโก้ใหม่ได้ไหม
กระเป๋าถอดไม่ได้กระเป๋าถอดไม่ได้
ขอเปลี่ยนโลเออ
เขียดทองคำเขียดทองค
ผมอยากหันหน้าบ้าง
จีเนลจีเนลเห็นเกียรติทองคำไหมเห็นเกียรติทองคำไหม
ำเนลเห็น
ข้างหลังผมอะ
เขียดทองค
อ้าว ใช่เขียดเหรอคะ
มันคือเขียดนะ
เหมือน
เขียดทองคำครับเขียดทองคำใช่
เขียดครับ
มันคือเขียดครับ
อ๋อ
โอเค
อย่างนี้นี่เอง
ให้ให้กำลังใจคนทำด้วยเฮ้ย
เสร็จกันยังเนี่ย
คล้ายๆอยู่ค่ะ
คุณทำนี่ทำอย่างสวยเลยอ่ะแต่พอจะรูปออกมา
ชูมืออย่างเงี้ย
รู้รู้
แรงเกินนะนี่คือเปิดเปิดได้อีกเรื่องนะทุกที
เปิดอีกเรื่อง
เปิดได้อีกเรื่องเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มองมองดูดีก็ใช่เลยนะไอ้ไอ้กบเนี่ย
ขอโทษทุกๆคนครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
อะไรที่รุนแรงไปขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษครับ
มา
ร้านเสื้อผ้าขอร้านเสื้อผ้าเลยซักผ้าแล้วซักผ้าแล้ว
ซักผ้าซักผ้าซักผ้า
ซักผ้าก่อนขอซักผ้า
ขอบคุณทุกคนครับ
อ่าเดี๋ยวโอเคโนโอเคโนสภาเรียกคุยสภาเรียกคุย
แรงไปขอโทษด้วยนะครับรู้สึกว่าเหมือนจะ
โอเคโนโอเคโน
ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ใช่เรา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 
อะไรเหรอครับ
มีอีกหลายมีอีกหลายไม่ใช่เราไม่ใช่เราพี่จำได้
คุยเคลียร์เรื่องที่
โอเคโนะเรื่องเรื่องเรื่องเมื่อกี้ล็อกเก็ตอะที่ว่านันมาอันเจลโอเคโนะ
ก็คือ
คืออันเจลล็อกเก็ตออกไปถูกไหม
อ่าใช่ครับ
อ่า แล้วก็มีข้อครหากันที่ว่าเป็นการช่วยเหลือแก๊งหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ผมจะเคลียร์ประเด็นอย่างแรกเลย ก็คือที่ว่าเป็นการช่วยเหลือแก๊งไหมกรณีเนี้ยผมมองว่ามันไม่เป็นการช่วยเหลือแก๊งเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นการช่วยเหลือแก๊งมันจะเป็นมือที่สามที่เข้ามาช่วย คือแก๊งหนึ่งแก๊งสองตีกันและแก๊งสามอันเจลให้แก๊งหนึ่งอันนี้คือเป็นการช่วยเหลือ
อ่ะโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแก๊งสองมา unjail ให้แก๊งหนึ่ง
รอดูตอน
กรณีเนี้ย
อ่าอ่าเคสนี้ผมเข้าใจพี่
อ่ามันจะเป็นการใช่มันจะเป็นการแบบ
ขอบคุณครับ
ทรัพยากรต่อทรัพยากรคนอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าครับ
อ่า ส่วนกรณีที่ว่าการให้ unjail ไม่ให้ unjail อันนั้นมันเป็นความผิดพลาดของตำรวจ ซึ่งตรงนี้ผมเคลียร์กับตำรวจเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางตำรวจน่าจะบอกกับทางโอเคโนเรียบร้อยแล้ว
อ่าผมก็เคลียร์กับตำรวจเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับทางงานก็เข้าใจกันตรงนี้ดีนะครับ
ครับแต่ปิดช่องโหว่ให้ดีๆนะพี่วิเชียน
อ่า
เรียบร้อยใครโดนชนหัว
มีช่องโหว่ใช่ไหม
ใช่
ไอเรื่องช่องโหว่ตรงนั้นอ่ะคือผมไม่มั่นใจว่าผมใช่อันเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าผมตั้งใจจะให้มันเป็น
อ่ะโอเคได้ครับ
คือเรื่องช่องโหว่เรื่องช่องโหว่ไอ้เรื่องกฎที่ผมเขียนเรื่องช่องโหว่ครับบางอย่างผมรู้ว่ามันมีช่องโหว่แต่ว่ามันเป็น gameplay อ่ะผมอยากให้ทุกคน
อ่าโอเคอ่าอ่าอ่าโอเคงั้นผมเข้าใจครับ
ครับในทุกๆเรื่องแหละมันไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ผมรู้หมดเลยครับแต่ว่าผมอยากให้เล่นกัน ถ้าโดนจับได้ก็คือโดนจับแค่นั้นเองครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับพี่นี่น่าจะเคลียร์เนาะ
อ่าเคลียร์ครับเคลียร์ครับ
ทำไม ทำไมอยู่ตั้งหลายคนทำไมกูเป็นเนนทำไม